น่าเล่นอ่ะน่าเล่นสุดๆเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ Papapha นะคะ พบกันกับผักแกงทอดหอมอร่อยในพริบตา คู่ครัวอลิสดี อลิสไม่ยอมไปไหนจากตรงนี้เลยค่ะทำให้ Papapha อัดคลิปไม่ได้อัดคลิปไม่ได้เป็นเวลานานแล้ว แล้วก็นั่งเล่นกับแมวเป็นชั่วโมงแล้ว เพราะฉะนั้นก็อัดมันอย่างนี้ซะเลยก็อัดสภาพนี้ซะเลย วันนี้นะคะเป็นแชร์สูตรสไลม์ซีซั่น8 EP 3 ค่ะ เป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรนั้นตามไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่พา หนูชื่อมิ้นนะคะ วันนี้จะมาแชร์สูตรสไลม์ชื่อสูตรว่า Bubblegum ซากุระ ทูโทน ค่ะ ที่เลือกเพราะคำต่อไปนี้เลยค่ะ อุปกรณ์น้อยมากค่ะ อุปกรณ์น้อยชื่อปังคนแชร์สวยคนทำก็งาม เพราะฉะนั้นไม่ทำไม่ได้แล้วค่ะสูตรนี้ เวอร์ตลอดพี่พาเวอร์ตลอดให้ไงเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะก้าวน้ำขุ่นค่ะแล้วน้ำใสค่ะ น้ำเปล่าค่ะ หมูจัดแต่งทรงผมนะคะ สีม่วงแล้วก็สีชมพูค่ะกลิ่นซากุระค่ะ ถ้าไม่มีใช้กลิ่นมะลิได้ แต่ Papapha มีกลิ่นพีชค่ะ น้ำยาทำสไลม์อุปกรณ์มีแค่นี้จริงๆทุกคนแล้วจะทำออกมาแบบปังยังไงอะอยากรู้มากๆเลยนะคะ ถ้าใครอยากดูแล้วขอคนละหนึ่งไลค์ตามดูกันเลยค่ะ น้องบอกว่ามาทำถ้วยที่1กันก่อนเลยนะคะ ใส่กาวน้ำขุ่น1ถ้วยตวงค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ บ้านเราผลิตกาวอย่าลืมนะคะ <laughs> จัดไปค่ะ แค่ใส่กาวก็รู้สึกว่ามันจะเป็นสไลม์ที่ดีเลยค่ะทุกคน ต่อจากนั้นนะคะ ใส่กาวน้ำใส่ครึ่งถ้วยตวงค่ะ ครึ่งถ้วย โอเค ครึ่งถ้วยตวงนะคะ สวีวีวีสวุบฟวับฟวับฟับวับต่อจากนั้นนะคะ ใส่ หมูจัดแต่งทรงผม4ปื๊ดค่ะ โอ้ย1เห็นไหมมันบวม 2 3 4อันนี้เราไม่ค่อยได้เล่นโฟมเล่นมูดกันเลยเนาะแบบห่างหายไปมากมายไก่กองนะคะ ใส่น้ำเปล่าครึ่งถ้วยตวงอ่ะใส่น้ำลงไปอีก โอ้โห แค่นี้ก็รู้สึกถึงความฟินแบบฟินเวอร์ฟินแวบฟินฟุบฟุบบอลบอลหรือ ต่อจากนั้นนะคะใส่สีชมพู4หยดค่ะ แล้วก็ใส่กลิ่นทั้งหมด5หยดค่ะ จริงๆกลิ่นเขาเรียกว่ายังไงอะมูจะแต่งทรงผมอะมันเด่นมากเลยนะ มันกลบทุกอย่างไปหมดแล้วล่ะกลิ่นคงไม่ได้กลิ่นเท่าไหร่ นั้นเลย แล้วแค่นี้เองนะคะ ใส่น้ำยาทำสไลม์ไปเลยค่ะ ทาด้าซากุระของเราก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาทำกัมมี่กันต่อเลยน้องบอกว่าวิธีทำเหมือนกันเลย แค่ใส่สีม่วงแค่1หยด แล้วก็สีชมพู2หยดเนาะโอเค เดี๋ยว Papapha ขอตัวไปทำก่อนนะคะ ทาด้ากัมมี่ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องบอกว่าแล้วแต่พี่พาจะเล่นเลย คือจริงๆแล้วตอนนี้เราได้สลามก้อนใหญ่มากๆค่ะ Papapha ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะมาปูเป็นเหมือนทรายไหม แบบบางๆเหมือนทรายอ่ะเดี๋ยว Papapha ขอไปปูก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมาเล่นกันค่ะ ทาด้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เป็นแบบนี้แบบทรายอ่ะ เข้าใจคำว่าทรายไหม นี่เลยนะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะ นุ่มนิ่มแล้วก็ได้สลามก้อนใหญ่วิสบึ้มมากๆเลยเนาะ เดี๋ยวให้ไงเราจะมาเทลงไปแบบให้มันเป็นรูปแบบนี้นะคะ สวยไหมทุกคน น่าเล่นใช่ปะนี่เป็นชั้นๆชั้นๆเลย นี่บางทีก็ไม่เห็นชั้นด้านนี้อ่ะมาคว่ำกันเลยค่ะ 1 2 3คว่ำเลย โอ้ <gasps> โห มองอย่างนี้ดูดีมากเลยอะ <laughs> ดูดีจริงๆนะ อ่ะ จะออกไหม ชุบว้าย เป็นเยลลี่เลยทุกคน ดูดิ <gasps> โอ้ไม่กล้าจับเลย ไม่กล้าจับ ไม่กล้าแตะต้องเธอ ไม่กล้าแตะ โอ้โอ โอ้ย น่าเล่นสุดๆ น่าจะเอามีดมาหั่นนะ มีดคมๆหั่น <laughs> เสียงหั่น เสียงหั่นแบบว่าเอามีดไปอังความร้อน <laughs> ทำเป็นสามเหลี่ยม โอ้ยน่าเล่นนะพี่หมา โอ้ยน่าเล่นน่ะ น่าเล่นสุดๆเลยอ่ะ ดูดิให้คะแนนน้องนะคะ 10 คะแนนเต็มค่ะ เอาไปเลย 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 ไปเลย มาเล่นกันเลย โอ้โห ทุกคนดูดิ เนื้อฟินมากๆเลยนะคะ จิ้มฟินมากๆ เนื้อดีสุดๆ แล้วก็มีเป็นสีแบบคล้ายๆพาสเทล 2สีคู่กันแบบนี้เลยนะคะ ดูไม่ฉูดฉาดมากนะ ดูแบบว่ามินิมอลสุดๆ มินิมอลก็มาพี่พา มินิมอลสุดๆ จริงๆ Papapha ทำสีชมพูแข็งค่ะ แล้วก็ทำสีม่วงอ่อน เพื่อเวลาเขาเข้ากันแล้วมันจะเข้ากันได้ดีเนาะ เดี๋ยวลองบิดขอบิดแบบสีลายๆนี้เลยนะ ขอบิดนิดนึง โอ้โห ใหญ่มากทุกคนวางแทบไม่ได้ เป็นหอยโข่งที่ใหญ่มากๆ ใหญ่ล้นกล้องมาเลยจ้า โอ้ยไม่ไหวแล้ว น่าเล่นสุด โอ้โห นี่คือเกือบจะแบบเขาเรียกว่าปาภาทำฟูขึ้นมาเกือบจะ5 กิโลเลยนะเนี่ย จากแค่ไม่แบบแค่ถ้วยตวง2 อันน่ะเนาะ ทำออกมาเกือบ5 กิโลเลยทุกคน โอเค ถ้ายังไงเราไปดูคำถามกับ Q&A ของน้องกันเลยนะ วันนี้น้องถามอะไรป้าพากันบ้างตามไปดูกันเลยจ้า ก่อนจะไปดู Q&A นะคะ เป็นธรรมเนียมของเราค่ะ จะยกสลามให้ดูว่าใหญ่ขนาดไหน ใหญ่กว่าหน้าป้าพาก็คือใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าหน้าเจ๊ใหญ่มาก <laughs> คือเหมือนโรตีมัตตบะแบบลอยฟ้าแบบนี้ที่เขาแบบใหญ่ยืดยืดมากหนักมากคน หนักยืดเยอะมากคือหมดกาวไปกระปุกหนึ่งเลยอะ เวอร์เวอร์ประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเราตีเขาขึ้นฟูได้นะ อาจจะเป็นเพราะว่ากาวน้ำใสช่วยแล้วก็ มูสจะแต่งทรงผมนะคะ โอเค เราไปถึงคำถามแรกกันเลยค่ะ น้องถามอะไรบ้าง น้องมิ้นถามอะไรพี่พาจ้าคำถามแรกค่ะ พี่พาอยากให้พี่เกดเรียนสายอาชีพไหนคะ จริงๆเราคุยกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว แล้วตอนนี้น้องเกดอายุ16 เดือนนี้แล้วอะเนาะ ก็ยังคงไม่เปลี่ยนนะคะ เขาก็ยังคงอยากเรียนวิศวะอยู่ดีนะคะ เราก็คิดว่าอาจโตขึ้นอาจจะเปลี่ยน เขาก็ยังอยากเรียนวิศวะ เพราะดนตรีไม่ได้เลย หมอไม่ได้เลย ตำรวจยิ่งไม่ได้ ใช้แรงไม่ได้เลย ตาบอด สายตาสั้น โอเคค่ะ ก็คงจะเป็นใจเดียวกันค่ะ วิศวะเนาะ สายวิศวะค่ะ คำถามที่2 ถ้าลุงตู่ลาออก พี่พาจะทำอะไรเป็นอย่างแรกคะ เอาจริงๆนี่มันยุค 2022 แล้วนะ ทำไมทุกคนยังแบบยังคิดเหมือนกันใช่ไหม ทุกคนคิดเหมือนกัน ทั่วประเทศคิดเหมือนกัน แล้วแปลกนะ ทำไมยังไม่มีการที่จะแบบ ทำให้ฝันของเราเป็นจริง <laughs> อะไรนั้นเดี๋ยวก็จะต้องค่อยๆพูดเนาะ จะทำอะไรเป็นอย่างแรกหรอ ก็คงฉลองแหละ <laughs> น้องเกดคงจะอยากให้ไปแบบฉลองแหละ ฉลองอะไรก็แล้วแต่ป้าอาจจะไปหา พลุที่เขายิงปั้งปั้งอย่างเงี้ย <laughs> ทุกคนนั้น เหมือนงานวันเกิดอะยิงเล็กๆอะแบบปั้งแล้วว่ามีอะไรกระจายออกมาอย่างเงี้ยแค่นั้นแหละไม่ทำอะไรมากเลย ไม่ได้ดีใจอะไรขนาดนั้นจะบ้าเหรอ <laughs> คำถามสุดท้ายค่ะ ระหว่างทะเลกับภูเขา พี่พาชอบอะไรมากกว่ากันคะ ช่วยดันหน่อยนะคะ ใกล้จะวันวาเลนไทน์แล้ว ส่วนตัวเลยพี่พาชอบภูเขามากกว่านะคะ เพราะว่าจะมีอากาศที่เย็นแบบ ต่อเนื่อง แต่ว่าทะเลอ่ะคือมันจะยิ่งเราเข้าไปใกล้น้ำทะเลเท่าไหร่อ่ะเนื้อตัวเราจะเหนียวค่ะ มันจะมีความเค็มของน้ำทะเลมาเกาะผมพี่พาจะไม่ชอบให้ผมเนี่ยเปียกหรือว่า โสเด็ดขาดโสเด็ดขาดไม่ได้อะไรอย่างงี้ห่วงผมมากนะคะ ผมนี่เป็นชีวิตจิตใจของป้าพาเลย เพราะฉะนั้นชอบภูเขามากกว่าค่ะ ชอบเขาก็ไปหาเขาสิพี่พามาหาหนูทำไม ดึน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 อ่ะดึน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  โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนอย่าลืมแชร์กันเยอะๆนะคะแล้วใครที่ได้ยอดวิวมากที่สุดคนนั้นจะได้สลามชุดใหญ่ของ Papapha ไปครอบครองนะคะแล้วก็เซเว่นไม่เล่นแล้วนะคะเพราะไม่มีใครเล่นด้วยไม่เป็นไรค่ะแชร์ปกติได้เลยนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ